ทำไม FiveM ปรับ Very High กับ Low แต่ FPS ยังเท่ากันเหมือนเดิม ไม่ได้ต่างกันมากเลยครับท่านผู้ชม คลิปนี้มีคำตอบกดกระดิ่งกดใจให้ด้วยนะ โอเคครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นด้านของ Very High นะครับ ปรับสุดทุกอย่างนะครับ ทางด้านขวาก็เป็น normal นะครับ ต่ำทุกอย่างนะครับ ถ้าดูจาก FPS แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันไปมากกว่านี้เลยนะครับ 10 20 30 ก็ถือว่าไม่ต่างมากนะครับคำตอบง่ายๆนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ คอขวดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การ์ดจอแต่เป็นติดที่ CPU นะครับ บวกตัวเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง ซึ่งสาเหตุหลักนะครับ มาจาก 5 สาเหตุนะครับ ที่ผมค้นหาเองนะครับ แล้วก็ผมจะอธิบายได้ให้เข้าใจง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูสาเหตุที่ 1 กันเลยครับ สาเหตุที่ 1 นะครับ FiveM เนี่ยเป็นเกมที่กิน CPU หนักมากนะครับ FiveM เนี่ยต้องประมวลผลทั้งสคริปต์ของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ player จำนวนมากนะครับ sync ตำแหน่งแอนิเมชันรถปืนนะครับ สิ่งพวกนี้เนี่ยจะใช้ CPU เป็นหลัก ไม่ว่าคุณจะ low หรือ very high เนี่ย ถ้า CPU ทำงานเท่าเดิมนะครับ ก็ไม่มีผลอะไร ทางด้านที่ 2 นะครับ ก็คือการ์ดจอเนี่ยเรายังเหลือแรงนะครับ สมมุติการ์ดจอคุณ 16 จิกอย่างเงี้ย แต่ FiveM อ่ะคุณปรับ very high แล้วอ่ะ มันยังสุดแค่ 8 จิกอ่ะ ก็แสดงว่าการ์ดจอคุณมันเหลือนะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือมันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ FPS ไม่ลดนะครับ ประมาณนี้ ต่อให้คุณจะปรับ high ก็ตาม 3 นะครับ CPU bound FPS นะครับ มันคือเรียกว่าเพดานของ CPU นะครับ FPS มันชนกับเพดานของ CPU นะครับ สมมุติว่า CPU เนี่ยคุณปั๊มได้สูงสุดแค่ 200 FPS นะครับ ต่อให้ปรับแบบว่ากราฟิกเนี่ยที่มันจะต่ำแค่ไหนก็ตามอ่ะ มันก็ไปต่อไม่ได้แล้วครับ เลยเรียกว่า CPU bound FPS นะครับ นั่นคือเพดานของ CPU ครับ อย่างที่ 4 นะครับ Script Server นะครับ หนักกว่ากราฟิก อันเนี้ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีเป็นบางเซิร์ฟนะครับ สคริปต์เยอะ HUD หนัก job ซับซ้อนนะครับ อย่างสคริปต์ก็จะเป็นระบบเกมหรือว่ามินิเกมนะครับ ก็ถ้าเป็น mod ก็อาจจะเป็นแบบพวก skin อาวุธที่นำมาขายนะครับ ใน Star Community หรือว่าเซิร์ฟ roleplay ต่างๆนะครับที่เอามาลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ปรับ low สุดก็ยัง FPS เท่าเดิมนะครับ เพราะว่าคอขวดเนี่ยจะอยู่ที่สคริปต์แน่นอนว่าไม่ใช่ภาพครับ โอเคครับ สุดท้ายนะครับ GTAV Engine เก่าเนี่ยก็ยังใช้ Single Core นะครับ เป็นตัวประมวลผลนะ มันเลยทำให้ทำงานหนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็น GTAV หรือว่า FiveM เนี่ย ก็ยังใช้ core เดียวนะครับ ได้สูงมาก เมื่อ core 1ตันนะครับ ก็ FPS มันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ FPS ไม่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะมาบอกว่าคำตอบคืออะไรครับ คำตอบก็คือ 9800 X3D นะครับ AMD Ryzen นะครับ ซึ่งเป็น CMD ที่ใช้ cache ขนาดใหญ่นะครับ แล้วเกมอย่าง FiveM เนี่ย ที่ใช้ cache ขนาดใหญ่เนี่ย ผมว่าอันเนี้ยเหมาะนะครับที่จะใช้เล่นกับ FiveM มากที่สุดนะครับ แต่ถ้าใครงบไม่ถึงเนี่ย ผมก็แนะนำว่าก็คงยังเป็น AMD อยู่นะครับ อาจจะเป็น 5600X หรือว่า 5,600มาให้ license 5ขึ้นไปครับประมาณนี้ และนี่คือหนึ่งอย่างที่คุณไม่ควรพลาด Seanual x Spoofer บริการรับปลดแบนต่างๆ โปร Valorant ก็มีนะ มีตั้งแต่ 1 day 7 day 30 day จนถึง Lifetime มีให้เลือกทั้งหมด 6 หมวดหมู่ ไม่ว่าจะเป็น Aimbot Valorant CMD FiveM Unban FiveM Reshade FiveM Cheat FiveM Account FiveM หากนั่นยังสะใจคุณไม่พอ เรายังมี CMD ต่างๆ ทั่วโลกที่คุณต่างต้องการในราคาถูกอีกด้วย ลั่นทุกตัว หน่วยทุกเซิร์ฟ by Seanual x Spoofer